บ้านคุณหลวงฤทธิณรงค์รอน บ้านคุณหลวงฤทธิณรงค์รอน เดิมเป็นบ้านพักของหลวงฤทธิณรงค์รอน (เจ๊ก แสงมณี) ผู้บัญชาการกรมทหารราชบุรี เมื่อครั้งรับราชการทหารท่านได้ร่วมเดินทางไปปราบฮ่อ เมื่อได้รับชัยชนะจึงได้รับเลื่อนยศเป็นร้อยเอก และบรรดาศักดิ์เป็น หลวงฤทธิณรงค์รอน ต่อมาได้ลาออกเพื่อประกอบอาชีพค้าขายและเป็นนายอากร ท่านจึงสร้างบ้านพักตามแบบอย่างขุนนางในสมัยรัชกาลที่ 6 ที่นิยมปลูกสร้าง บ้านหลังนี้สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2466 โดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนและบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อ จี คลัสเซอร์ เมื่อคุณหลวงถึงแก่กรรมลงไปในปี พ.ศ. 2487 นางฤทธิณรงค์รอน แจ่มแสงมณี ภรรยาจึงยกบ้านและที่ดินให้แก่กระทรวงศึกษาเพื่อจัดตั้งเป็นโรงเรียนในปี พ.ศ. 2510 ต่อมาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปี พ.ศ. 2533 บ้านคุณหลวงฤทธิณรงค์รอน เป็นสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลสองชั้น อาคารแบ่งเป็นสามส่วน มีโถงกลางและปีกอาคารทั้งสองฝั่งสร้างเป็นมุขยื่นออกมา เพดานใช้ไม้ตีเป็นตาราง ประตู หน้าต่าง บันได ช่องลม และพื้นใช้ไม้สักทั้งหมด ปีกด้านซ้ายแบ่งเป็นสองห้องเล็ก ส่วนปีกขวาเป็นห้องโถงยาว หน้าถึงหลังบ้าน ปัจจุบันเป็นห้องซ้อมดนตรีไทยของนักเรียน ด้านหลังห้องมีบันไดที่ไม่มีเสารับน้ำหนัก เหนือบันไดมีหน้าต่างและช่องกระจกให้แสงและลมผ่านได้ ภายในมีรูปปั้น รูปถ่าย และรูปเขียนของคุณหลวง พร้อมรูปภรรยาทั้งสองตั้งอยู่ ส่วนชั้นบนแบ่งห้องไว้คล้ายกับชั้นล่าง จัดแสดงเครื่องลายครามจากทายาท จากวัดสังกระจายให้ยืมมาจัดแสดง และจากผู้บริจาคในชุมชน ห้องกลางซึ่งเคยเป็นห้องนอนของคุณหลวง ผนังด้านซ้ายและขวาของห้องมีประตูด้านละสองบาน เชื่อมห้องถึงกันหมด ห้องด้านหน้า ปัจจุบันประดิษฐานรูปพระบรมฉายาลักษณ์พระราชทานของรัชกาลที่ 5 ส่วนห้องเล็กด้านหลังจัดแสดงชุดไทยและศิลปหัตถกรรมท้องถิ่นที่มีผู้บริจาคให้ ปัจจุบันโรงเรียนฤทธิณรงค์รอน เปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษา และได้สร้างอาคารต่างๆ เพื่อใช้ในการศึกษา บ้านคุณหลวงฤทธิณรงค์รอน ซึ่งเป็นอาคารที่เก่าที่สุดของโรงเรียน ได้รับการอนุรักษ์และจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ บ้านคุณหลวงฤทธิณรงค์รอน ในส่วนชั้นบน เมื่อปี พ.ศ. 2543 ชั้นล่างเป็นสำนักงานผู้อำนวยการโรงเรียน และห้องดนตรีไทย